เอามาเรื่องการเทรดกันบ้างนะ นี่ก็เป็น
พอร์ตไหนดีครับ
เมื่อกี้เพิ่งเทรดไป
ไม่ใช่หุ้นพี่ไม่ใช่หุ้น
<laughs>
คือนักกีฬาเวลาแน่นอนว่าต้องมีการย้ายทีม
ใช่ครับ
นะและนี่คืออีกอย่างหนึ่งที่กีฬาอเมริกันกับกีฬาในยุโรปแล้วก็ในส่วนอื่นของโลกไม่เหมือนกัน
อืม
นะ นักบอลในยุโรปเวลาย้ายทีมเราซื้อได้
ซื้อได้ครับ
นะ วางค่าตัว50-60 ล้านปอนด์อะไรก็ว่าไปใช่ไหม
อืม ครับต่อรองกันไป
ใช่ แต่ว่าของอเมริกันเนี่ยเขาใช้การเทรดการแลกนะ
อืม
สมมุติว่าเราอยากได้ผู้เล่นอีกคนหนึ่งเราเอาเสนอผู้เล่นของเราที่เรามีอยู่ที่เราคิดว่าอาจจะมีประโยชน์กับทีมเขามากกว่า
ครับ
ไปขอแลก
อืม
นะในอัตราที่สมน้ำสมเนื้อ
พร้อมกับสิทธิ์นู่นนี่นั่น
ถ้าเกิดว่าไม่พอแล้วรู้สึกว่าผู้เล่นของนู้นเขาเก่งเหลือเกิน
อืม
นะของเราอาจจะไม่เก่งเท่าเราอาจจะบวกเป็น2คน
อ่า
นะ
อย่างชัดๆเลยเนี่ยโปรแจ๊บเก่งมากระดับ A บวก
โอ้โห
พันสิทธิ์เนี่ยระดับ F
โอ้โห ดูถูกตัวเองไปหน่อยว่า
เออ เออก็เลยต้องเอาพันสิทธิ์สัก5 คนบวกเงินสดบวกอะไรเงี้ยว่ากันไป
อะไรอย่างนั้น ก็คือเอามูลค่าก็แล้วแต่ทั้งสองทีมตกลง
เฮ้ยพี่ไม่แก้ให้เลยอะ
ไม่ดีแล้ว
<laughs>
มูลค่าก็แล้วแต่ทั้งสองทีมตกลงกัน
ครับ
นะครับให้เหมาะสมก็นี่ก็คือระบบการย้ายทีมของทีม NBA
อืม
นะคือแต่ละทีมเนี่ยก็จะมีเรียกว่าสินค้าอยู่ในมือคือผู้เล่น
ครับ
มีสิทธิ์ในการดราฟ
อืม
ทั้งรอบแรกและรอบ2แล้วก็รวมถึงเงินสด
ใช่
นะสามอย่างนี้เนี่ยเอามาผสมปรุงแต่งกันเนี่ยเพื่อไปแลกกับสินค้าของอีกฝั่งหนึ่งพูดง่ายๆแล้วกัน
ทำไม ทำไมถึงต้องเป็นการแลกหลายคนอาจจะงงว่ามันก็มีตังค์ก็ซื้อไปดิเพราะว่าเขาถูกจำกัดด้วยเรื่องของ salary cap นะครับ
ใช่ใช่
ทุกอย่างแล้วก็เป็นเงินทุกๆอย่างที่จะต้องใช้ภายในหนึ่งฤดูกาล
อืม
นั่นคือเหตุผลเพราะว่าฟุตบอลมันไม่จำกัด เอาแค่คุณไม่ล้มละลายก็พอ
ครับ
ใช่ไหมครับเอาแค่ตัวต่อให้ตัวแดงแต่บริหารได้ยังไปต่อได้เลยนะฟุตบอลเนี่ย
เยอะแยะอย่างเงี้ยเยอะแยะนะตัวแดงทั้งนั้น
เออใช่แต่ว่าอเมริกันเนี่ยไม่เหมือนกันตรงนี้นะฮะนั่นเป็นที่มาว่าทำไมต้องแลก
อืม ใช่
Salary cap เนี่ยเท่าไหร่ครับแบบคืออะไรครับ
โอ้เท่าไหร่แล้วตอนนี้สี่
คือ salary cap เนี่ยจำไว้ว่า NBA แต่ละปี salary cap ไม่เท่ากันจะขึ้นไปเรื่อย
ไม่เท่ากัน มันต้องขยายไปเรื่อย
salary cap แล้วมันจะมี
ๆเอางี้
luxury tax level อีกอันหนึ่งนะไม่เหมือนกันนะ
ใช่ อ่ะ เอางี้ครับ เมื่อกี้ถาม ว่า salary cap คืออะไร salary cap เหมือนเป็นงบประมาณที่ทาง NBA จะกำหนดให้แต่ละลีกใช้ สมมุติว่า 1 ปีใช้ได้ 10 บาท อย่างนี้นะ ใช้ได้ 10 บาท เนี่ย 10 บาทมันเป็นค่าอะไรบ้างนะครับ ก็เป็นค่าเหนื่อยผู้เล่น ค่านู่นค่านี่ รวมแล้วเนี่ยคุณต้องอยู่ใน 10 บาทนี้ให้ได้ ถ้าเกินไปตั้งแต่ 11 บาท จากเดิมที่ไม่เสียภาษี คุณจะต้องเสียภาษีขึ้นมาเป็น 200%ถ้าเกิน 15 บาท คุณเพิ่มเป็น 400%เกินอีก เอาอีก นี่ก็คือข้อจำกัดของมัน
นี่ก็คร่าวๆนะ
นะครับ ซึ่งตัวเลขที่เหตุผลที่ไม่สามารถพูดให้มันเห็นชัดๆได้ เพราะว่าตัวเลขมันเปลี่ยนทุกปีนะครับ
คือถ้าจำไม่ผิดหลักประมาณ60กว่าเรื่องของเพดานเงินเดือน 60กว่าล้านนะ
ครับ
เรียกว่า
แล้วคิดดูสิบางทีมีผู้เล่นคนเดียวเกือบมีผู้เล่น
รัก ก็ใช่ไงซัดไปเกือบ30เงี้ยก็ครึ่งนึงแล้วอะไรเงี้ย
28เงี้ย เออ มันคุ้มหรือเปล่าวะ
คือ salary cap เสร็จก็จะมีเขาเรียกว่า luxury tax level
อืม
นะมันจะสูงกว่า salary cap อีกประมาณเล็กน้อย
ฮะ
คือถ้าทีม NBA เนี่ยมีเบ็ดเสร็จแล้วต่อสัญญาอะไรนัวเนียนัวเนียหมดแล้วเนี่ยเงินยอดรวมของ payroll เกิน salary cap มา แต่ว่ายังไม่ถึง tax level อันนี้ยังไม่เสียภาษียังไม่เสียแต่ถ้าเกิดว่าเกิน
อืม ยังไม่เสียภาษี
tax level ขึ้นมาเนี่ยจะเสียภาษีอย่างที่พันสิทธิ์บอกอัตราก้าวหน้า
อืม อัตราก้าวหน้า
เกินน้อยเสียน้อยอัตราน้อยกว่าเกินมากเสียอัตรามากกว่า
ครับ
นี่คืออย่างปีที่แล้วบรุกลินเนตส์เนี่ย
อืม
payroll 100 ล้าน tax level อยู่ที่ 70 กว่า
อืม
คือจ่ายเบ็ดเสร็จรวมแล้วรวมค่าภาษีที่ต้องจ่าย NBA เนี่ยยอดประมาณเกือบเกือบ190 ล้านเหรียญที่ต้องจ่าย
อืม อืม
อ้วกไหม
ก็ดูผลงานตอนนี้
<laughs> คือ
<laughs> อ้วไม่อ้วก็ผู้บริหารรัสเซียก็จะไปแล้วนี่
ใช่ คือบางครั้งทีมเหล่านี้เขาพยายามจะเทรดมาเพื่อให้ได้แชมป์ภายในปี
เออ
2 ปี แล้วถ้ามันไม่ได้ขึ้นมาจะอย่างเงี้ยจะเคลียร์ยากแล้ว
ครับ อืม จะดิ้นจะเหนื่อยแล้วครับอาจจะถึงขั้นดิ้นรนขายทีม
ครับดังนั้นการเทรดเนี่ยก็มีส่วนในการเรื่องพวกนี้
นะครับ
การเทรดก็บอกทิศทางของทีมมันได้ ถ้าทีมอยากจะได้แชมป์ในปี 2 ปีนี้ก็จะเทรดเอาบางครั้งยอมเสียสิทธิ์ในการเลือกตัวผู้เล่นสิทธิ์ในการ draft ปีนี้ปีหน้าอีก 2 ปีไปเลย เอาเพื่อเอาตัวดีๆที่เก่งเลยอ่ะ
อืม
อย่างคูสตันเนี่ยจะเอาดากิชเข้ามาเนี่ยจะเอาให้ได้เลยเนี่ย คือต้องจะเอาแชมป์ให้ได้แล้วในภายในปีนี้
อืม ครับ
ในขณะที่ทีมหนึ่งอาจจะมองว่าปีนี้ใจเย็นนะยังไม่ขึ้น
อืม
สู้สะสม draft pick
ขอยั่งยืนขอยั่งยืน
ขอสะสม draft pick เอาไว้ก่อนดีกว่านะอันนี้ก็คือ
ครับ จะเอาเป็นทีมฟุตบอลใช่ไหมครับเซลติกเงี้ย
<laughs>
เยอะไปอันนั้นอ่ะ
ก็คือทิศทางของทีม
ครับ
นะครับ ส่วน deadline ของการเทรดใน NBA ฤดูกาลหนึ่งเนี่ยเขาให้มอง deadline นี้ก็ไม่แน่นอนแล้วแต่เขาบอกว่าอยู่ที่วันพฤหัสที่
อืม
16 ของฤดูกาลนั้น คือพฤหัสแรก
อ๋อโอเค
ฤดูกาลเริ่มขึ้นก็นับไปอีก
สัปดาห์ที่16
16 สัปดาห์เนี่ย ซึ่งในปีนี้จะตรง
งงไหมงงไหม
ไม่งง
ไม่งงนะเห็นทำหน้าแบบจะพูดอะไรวะอะไรเงี้ย
ปีนี้เนี่ย ปีนี้จะตรงกับวันที่ 19 กุมภา
ครับ
ก็พฤหัส
เรื่องนี้แหละอืม
นี้แหละ พฤหัสที่ถึงเนี่ย ถ้าใครจะเทรดอะไรต้องรีบแล้วไม่งั้นเดี๋ยวจะหมดโอกาส
อืม นะครับ
ครับ
ก็โยกย้ายไทยโอนกันไปดีนะดีดีเพราะว่าแบบอย่างบางทีเราก็ดูแล้วแบบอย่างฟุตบอลเนี่ยมันก็เงินเป็นใหญ่อ่ะ
ใช่ อยากได้ใครก็เงิน
เออ เออนักเตะ
100 ล้าน200 ล้าน
นักเตะโดนเขาย้อมมา50 ล้านปอนด์เงี้ย
ใครนี่พูดถึงใคร ตอเลสตอเลส
เฮ้ยเยอะ เราเล่นก็ได้ ก็เยอะ
50 ล้าน
50 ล้านเองคุ้มไหมล่ะ
สงสารเลยนะ
เออแต่อยู่ทีมใหญ่ตลอดนะ
เออ
เออ เห็นอย่างนี้นี่ได้แชมป์มาครบแล้วนะ
เออ
เออ
วาสนามันแข่งกันไม่ได้จริง
ใช่ถึงว่าจะลงไปแบบแชมป์โลกแล้วยุโรปแล้ว
แชมป์โลก ยุโรปโอ้โห
เออยุโรปกับสโมสรด้วย
เออ
เออเอาไงอ่ะ
โอเคครับ
บางคนพรีเมียร์ยังไม่ได้นี่
จริงจริง จริงจริงจริง